ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่ หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
เนาะ ผ้าห่มกันหนาวเนาะถุงยังชีพ อ่ะเมื่อกี้ให้ปุ๊บแบบมันไม่เอาละปุ๊บอก อันนี้จะเป็นถุงยังชีพเนาะ เอาไว้ช่วยเหลือมันจะมีของอะไรหนักอ่ะ วางไปอ่ะต่อไปอ่ะเอาหน้ากากแจกไป
เอาพี่ติ๊กมอบเลย
เออ
แม่ ทหารดูแลประชาชนนะครับเนอครับผม
โอเคเนาะ วันนี้มามาแอบเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันครับ ใช้ป้องกันไว้หน่อยก็แล้วกัน
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
กุญแจรถไปไหน
อ๋อไปเห็นรถหลายคัน ฮะหมอดู คนนั้นนี่คนป่วยคนหนึ่ง คนป่วยนี่เป็นอะไรกันเนาะ อ๋อเป็นสามีเนาะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วเนาะโอเคมาให้เยี่ยมให้กำลังใจกันนะครับ เออ เข้าไปเลย
แป๊บนี้แจกเลย
เออ ระวัง
ข้าวเนี่ย
เอออ่ะอ่ะอ่ะรุ่นเอามอบอ่ะอันนี้เป็นกล่องยาเวชภัณฑ์นะนะลองไปแกะดู
แก้วขึ้นไปก่อน
นะ อันนี้ถุงยังชีพอ่ะพี่ปุ๊เอาพี่ปุ๊ส่งอ่ะปุ๊บอกเอาเอาของหนักให้เราอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวปุ๊เอาผ้าห่มบ้างนะ
บ้าน
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะเนาะ
พี่ไปแล้วนะพี่จะไปบ้านอื่นต่อ
โอเคไปนะ
หนูหนูขอขอบ
ใช่ไหมเนาะอันนี้จะเป็นผ้าห่มเนาะเผื่อใกล้ๆหน้าหนาวละอันนี้เป็นถุงยังชีพนะของอสม คนศรีเกษนี่แหละเนาะอันนี้ของจิตอาสาแล้วก็ของท่านเป็น กลุ่มประธานชุมชนใช่ไหม
ไม่ครับเป็นชาวบ้านทำงาน
อ๋อโอเคดีแล้วมาร่วมกันเนาะมาช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ
แล้วอาชีพหลักๆทำทำอะไรอยู่ครับ
แม่บ้านอยู่บ้านค่ะ
ฮะเป็นแม่บ้านที่บ้านมีอยู่กันกี่คนใช่ไหมเนาะอันนี้จะเป็นผ้าห่มเนาะเผื่อใกล้ๆหน้าหนาวละอันนี้เป็นถุงยังชีพนะของอสม คนศรีเกษนี่แหละเนาะอันนี้ของจิตอาสาแล้วก็ของท่านเป็น กลุ่มประธานชุมชนใช่ไหม
ไม่ครับเป็นชาวบ้านทำงาน
อ๋อโอเคดีแล้วมาร่วมกันเนาะมาช่วยเหลือกันเนาะ
ครับ
แล้วอาชีพหลักๆทำทำอะไรอยู่ครับ
แม่บ้านอยู่บ้านค่ะ
ฮะเป็นแม่บ้านที่บ้านมีอยู่กันกี่คน